ำเตือน การลงเล่นน้ำ เด็กและเยาวชนควรมีผู้ใหญ่กำกับดูแลความปลอดภัยในการลงเล่นน้ำ และต้องมีอุปกรณ์ความปลอดภัยทุกครั้งให้ครบถ้วนก่อนลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยของเด็กและเยาวชน คนว่ายน้ำไม่เป็นไม่สมควรลงเล่น
ก็แนะนำสาวๆนะครับ ถ้าอยากมาเที่ยวเกาะส่วนตัวก็มาได้นะครับ
นี
ทานทิพย์ครั่บปราจีน
ทานทิพย์ครับ
นี่นะเพื่อนๆ ก่อนจะไปน้ำตกสาวน้อยเราต้องข้ามคลองก่อน แต่ก็ลุยพอสมควรเลยนะครับตรงนี้ก็จะใช้ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณ น่าจะสัก10 นาทีถึงแล้ว ไม่ไกลไม่ไกล เดี๋ยวไปดูความว้าวของมัน ที่นี่น้ำตกจะชื่อคล้ายๆเจ็ดสาวน้อยที่สระบุรีนะ
โอ้ย
แต่นี่สาวน้อยเฉย สาวใหญ่ก็มีนะมาผมเห็นอยู่ แก่ๆก็มี
มีทุกรสอ่ะ
มีทุกรถคนหรืออะไร
ทุก คนมีทุกวัยมีทุกวัย
มีทุกวัย เพื่อนๆมีคนอยู่แรกผมคิดว่าไม่มีคน
โอ้โหแต่น้ำสีบลูเลยมากเลยนะ
มา
โอ้โหผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าข้างหลังผมนี่โคตรสวยครับผม โอ้โหสวยไหม เอ้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหกำลังเปิดคลิปมึงมาทำอะไรมึงเนี่ย โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันว่ามันจะสวยขนาดไหน
ครับน้ำตกสาวน้อยที่เรามาวันนี้นะ ก็จะอยู่เป็นส่วนหนึ่งของน้ำตกแก่งคลองช้างคลานแหละแต่จะอยู่ด้านบนแต่ว่ามันจะไม่มีที่จอดเราต้องจอดบริเวณไหล่ทาง แล้วก็เดินเข้ามาประมาณสัก 400-500 เมตรอะไรประมาณนี้ สบายสะดวก แล้วคุณจะได้เจอวิวแบบนี้ โอ้โหเพื่อน ยอด โอ้ยโคตรเย็นเลยเย็นมากน้ำ
แง่
โอ้โหเย็นมากอันนี้เป็นน้ำที่ไหลมาจาก เทือกเขาใหญ่เย็นมากบอกเลยไงกำลังหัวร้อนนะผมแนะนำให้มาเลยความลึกก็ประมาณคอ เด็กๆไม่แนะนำนะควรมีผู้ปกครอง ส่วนคนโตก็เล่นได้แต่ถ้ามีเสื้อชูชีพมีห่วงยางก็ดี เอากล้องลงไปน้ำได้เนี่ย
เออลงไปเลย
มุมนี้นะ
ถ่ายตะโกนอ่ะตะโกนพูดหน่อย
เอานะ เพื่อนๆผมจะพาเพื่อนไปดูวิวใต้น้ำ พร้อมยังพร้อมยัง ผมเนี่ยพร้อมยัง เร็วเพื่อน กระโดดคู่เลย เฮ้ย เสียวซะเหลือเกิน ไปเลยเพื่อน เป็นไง
โอ้ โคตรเย็นเลยเฮ้ยลึกนี่หว่า โอ้ลึกมาก นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปใต้น้ำตกนะครับเพราะว่าใต้น้ำตกน้องเขา confirm มาว่าสวยมาก นู่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันดูว่าใต้น้ำตกมันจะว้าวสักแค่ไหน ทำไมว่ายไม่ไปวะ
ไอ้น้ำตีออกวะ
ไอ้มันต้องอ้อมอ่ะ
เกาะหินไปพี่
กลับก่อน ไม่ไหวนะครับน้ำแรงมากเราจะต้องเลาะหินไปกัน เฮ้ยตู่ ทำภารกิจอ่ะเหมือนแบบ adventure แบบเลาะหินอ่ะ ดังๆหน่อยพูดดังๆ
ไปเพื่อนไปลุยกัน
ไป
ไป เฮ้ย จะพาไปดูจุดที่สวยที่สุด ของน้ำตกสาวน้อยนะ น้ำแรงเลย
ลึกเหรอ
หมดแรงปั๊บ
นี่นะครับเพื่อนๆตรงนี้มันจะไม่มีที่เกาะนะครับเพื่อนๆจะต้องเกาะหินเท่านั้น เข้าได้ปะ เข้าได้ไหม
ได้
นะ
ตามเข้าไปก่อน
โอ้ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลอดใต้น้ำตกไปกันเราไม่รู้ว่ามันจะไปได้หรือเปล่า
เออ
โอ้ย โอ้ ไง โอ้ย โอ้ ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำตกนะครับ โอ้ โอ้ย โคตรน่าโคตรตื่นเต้นเลยว่ะ โอ้ย โอ้ โห อ๋อถ้าดูว่าหน้าน้ำไม่เยอะน้ำก็จะอยู่แค่โขดหิน
ใช่เนี่ยอันนี้คือน้ำเยอะผิดปกติน้ำเยอะมาก
เพราะว่าแบบว่าพายุอันนั้นมันเข้าด้วยเนาะมันก็เลยแบบ
ใช่ ใช่
น้ำมันก็เลยเยอะ
ปกติทางเข้าน้ำมาถึงแค่เนี่ยถึงแค่เนี้ย
อ๋อไอ้ตรงเดินข้ามใช่ไหมไม่มีน้ำ
ใช่พี่ ใช่
แต่คือที่เราเดินมาลุยน่ะ ก็ถือว่าน้ำเยอะแต่ถ้าสวยไปอีกแบบนึง แต่ถ้าน้ำ
แต่คนไม่ค่อยเล่นหรอกอย่างงี้
ยังน่ากลัว แต่มันก็ไม่น่ากลัวมากนะ
ใช่แต่เอาเด็กมาก็ไม่เอาลงอะ
แต่ถ้าเด็กมาไม่ได้เพราะว่าอันตรายอ๋อแนะนำนักท่องเที่ยวหน่อยสาวๆ
ก็แนะนำสาวๆนะครับถ้าอยากมาเที่ยวเกาะส่วนตัวก็มาได้นะครับ
นี
ทานทิพย์ค่รับปราจีน
ทานทิพย์ครับ เขาเรียกนะเจ็ดไอ้สาวน้อย
สาวน้อย
ตกสาวน้อย โอเคครับขอบคุณน้อง
เบนซ์ครับ
เบนครับ
น้องเดียวครับ
น้องดิวมากเลยนะครับที่ให้สัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
นี่เราพาเพื่อนๆมาที่น้ำตกสาวน้อยน้ำตกแถวบ้านเรา
อ่า
ก็อย่างว่านะที่เรามาเที่ยวน้ำตกบ่อยๆไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแถวบ้านเราเนี่ยน้ำตกเยอะมาก
เพราะว่า มากเยอะที่สุดในประเทศไทยนะ
ใช่
จังหวัดปราจีนบุรี
ใช่ครับจังหวัดปราจีน
โดยเฉพาะอำเภอประจันตคามตกเยอะมากทั้งเล็กทั้งใหญ่ อ่า
ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคืออยากให้นักท่องเที่ยวได้มาชมธรรมชาติความอุดมสมบูรณ์ของน้ำตกเพราะว่ามันเยอะที่สุด
ใช่ ใช่ ใช่แล้วมันก็สวยด้วยแล้วก็
ใช่
นั่นแหละอยากให้เพื่อนๆจากทั่วประเทศเลยมาเที่ยวกันนะถ้ามีโอกาส
ครับ
แนะนำมากๆสวย
โอเค
รับรองไม่ผิดหวัง แล้วก็ฝากเพื่อนๆรักษาความสะอาดนะ
ได้เลย
มาเที่ยวเรามาได้เราก็ต้องเก็บได้นะก็คือถือว่าช่วยกัน ไม่ใช่ทิ้งไว้เป็นภาระของคนอื่น ไม่ดีไม่ดีไม่ดีต้องช่วยกันรักษาความสะอาด นะธรรมชาติจะได้อยู่คู่กับเราไปอีกนานแสนนาน จะได้ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานมาเที่ยวกันต่อโอเคครับ ครับ ผมสรุปให้เลยสำหรับตรงนี้นะ ที่เพื่อนๆจะได้หลังจากที่มาเที่ยวตรงนี้ ก็คือหนึ่งได้ความสงบ สังเกตดูนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันเป็นวันธรรมดาด้วยแหละ แต่ก็นะคนส่วนมากเขาจะเล่นข้างล่างกัน ตรงนี้ก็จะใช้เขาเรียกอะไร ระยะเวลาในการเดินมาคนก็อาจจะไม่ค่อยเดิน แบบจอดรถแล้วเล่นได้เลย มันก็จะได้ความสงบได้น้ำตกที่แบบไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านแล้วก็สวยนะมีที่กระโดด นะอย่างที่เพื่อนได้พูดไปแล้ว
ได้ความเป็นส่วนตัวด้วย
ได้ความเป็นส่วนตัวใช่ใช่เนี่ยสำคัญสุดละ ครับสวัสดีครับพี่โบลิ่งครับนี่คือแม่ค้าสุดสวยของเราเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
<laughs> ชื่อร้านอะไรนะครับพี่โบลิ่งครับ
ชื่อคลองช้างคานคาเฟ่ค่ะ
ของยาคารคาเฟ่นะอันนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานนะ
เปิดเดือนกรกฎาค่ะไม่นาน
ไม่นานเนาะ กรกฎานี่เองก็คือตอนหน้าน้ำเนี่ยครับแบบขายดีเลยแบบใครมาจะต้องโดนอะไรเงี้ยพี่
signature ก็ หมูพริกไทยดำค่ะ
หมูพริกไทยดำหนึ่งนะครับ
จะขายดีมากแล้วก็
ขายดีมาก
คือ ถ้ามาช่วงเย็นๆก็อาจจะหมดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหมดนี่ไม่ใช่ คนสั่งหมดนะถือว่าเหลือ
คือที่นี่หมด
ไม่ทำมาน้อย
น้อยทำมาเนาะ
ทำมาน้อยค่ะเอามาสองชิ้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่อร่อยจริง
อ๋อหมูพริกไทยดำนะครับ
ผมสั่งมาแล้วหนึ่งชุดแล้วก็พวกเมนูน้ำอะไรเงี้ยพี่
เมนูน้ำที่ลูกค้าชมก็จะเป็น
ครับ
ชาเขียวโกโก้แล้วก็ชามะนาวค่ะสามอย่างที่จะขาย
ชาเขียวนะ อ๋อ ครับชมเสร็จแล้วมีแบบด่าไหม
ก็มีด่าบ้างเคลี้ยง แก้วใส่บ้างอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
ไอพี่ก็พูดเล่น
เมื่อกี้เราไปเล่นน้ำตกสาวน้อยครับเราก็มาเติมพลังกันที่แอดคลองช้างคานคาเฟ่นะครับโอ้โหผมอยากจะบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆเพราะว่าบรรยากาศการตกแต่งของร้านนี่ก็คือจะติดกับ น้ำตกเลยโอ้มาแล้วอันนี้ใช่ไหมครับเพื่อนที่สั่งไป
ใช่แล้ว
อันนี้เรียกอะไรนะ
หมูพริกไทยดำครับ
หมูพริกไทยดำ
บอกเลยมาเลยต้องโดน ก็เหมือนกินข้าวจานหนึ่งอ่ะคุ้มคุ้มคุ้ม
อิ่มแน่นอนนะ
อิ่มแน่นอน
โอเค
ลมหนาว
เป็นไงบ้างหอมไหม
สุดยอด
ซีดไหม
ซีดเลย
ถามจริงอร่อยหรือหิว
หิว
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็ถ่ายตอนนั่งกินไปแล้วเดี๋ยวจะกอเร็ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปปั่นนักท่องเที่ยวนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะผมไปแกล้งเขา ข้างล่างน้ำลึกไหมครับ
ลึกตรงนี้ลึกอุ้ยลึกตรงเนี้ยลึก จึงเอาเนี่ยไอ้เนี่ยใส่
อ๋อต้องใส่ลง
ครั้งแรกก็เล่นเล่นแบบไม่ใส่ไม่มั่นใจกลัว
อันนี้นั่งมากี่เดือนแล้วครับเนี่ยอยู่ตรงนี้กัน
ยังไม่กี่ เปล่า กระโดดเหรอ
กระโดดเลยครับกระโดดเลยกระโดด
โอเค หนึ่งสอง
เร็วดิเร็วดิ มันสุดได้แค่นี้แหละครับป้า มันต้องยังไงมันโหนไปเลยใช่ป่ะ เย้ เฮ้ยตูเฮีย เกือบโดน ว้าว เอาเลยเอาเลย เอาโอ้ยเย้ โอ้ย มามันต้องทำยังไงบ้าง ต้องปีนขึ้นหนาน้ำลึกไหม
ก็
เรากระโดดลงไปโดนหินไหม
ต้องงอขาพี่
เอางอขาหน่อยใช่ป่ะ
เอาก้นลง
เอาก้นลงหนึ่ง สอง สาม ครับเพื่อนๆผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนมาล่องแก่งห่วงยางนะผมแนะนำว่าไม่ให้มาสุดเพราะว่าหินข้างหลังเนี่ยมันคมมากเลยแต่สำหรับที่ดีเพื่อนๆควรใส่รองเท้าผ้าใบนะเพื่อนๆจะล่องมันมากแต่ผมแนะนำว่าเอาแค่พอดีพอดีไม่ต้องมาไกลเท่าผมเพราะว่ามันอันตรายอ่ะเนี่ยดูดิเลือดไหลเลย โหแต่รับประกันได้ว่าโคตรสนุกเลยครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกสาวน้อยแล้วก็แก่งคลองช้างคาน แก่งคลองช้างคานนี้มันเป็นทางผ่านครับผมเลยมาล่องแก่งให้เพื่อนๆดูสำหรับ EP นี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับใครจะมาเที่ยวแก่งคลองช้างคานนะครับ มีแต่ของดีอาหารอร่อยน้ำใสเล่นได้สบายครับ ไม่มีอะไรรบกวนแน่นอนครับ
อีกอย่างหนึ่งสาวสวยค่ะสาวสวยสาวสวยสาวสวยค่ะ
จะเล่น ใครจะมาเล่นมาได้เลยครับ
สาวสวยค่ะ
น้ำสะอาดน้ำสะอาดจริงครับเล่นได้
อันนี้นักเต้นเท้าไฟป่ะครับเนี่ย
การันตีเลยครับ
เท้าไฟมาก
โอเคครับ
การันตีเลยครับมาได้เลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบัาย
มาได้ทุกวันครับขอบคุณคร บ